สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอา <laughs> เหมือนขายของเลยนะครับ วันนี้นั้นก็จะพาทุกท่านนะครับ มาทานเกี๊ยวทอด เอ้ยไม่ใช่ดิ มาดูผมกินเกี๊ยวทอด แต่ว่าผมไม่กินให้ดูหรอกนะครับ ซึ่งอ่าอ่าผมยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีความอ่าความเขินความอายอยู่นะครับ ซึ่งอ่าก็จะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเกี๊ยวทอดนะครับอ่าตอนถ้าคนทั่วไปนะครับก็หาซื้อกินได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เรากินเจนะครับ ก็ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ตอนที่ผมฝึกกินเจใหม่ ๆ นะครับอ่าสิ่งที่เราเคยกินสิ่งที่เราเคยทานมันก็ปรับเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ เปลี่ยนมาเป็นอาหารเจนะครับ ซึ่ง มีตังก็ซื้อกินไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีคนทำขายนะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาฝึกทำอาหารเจนะครับ เราจะเข้าใจตัวเราเองแล้วก็ทำให้คนอื่นที่ฝึกทานเจ แล้วก็ได้ทานอาหารเจเมนูหลากหลายนะครับ ซึ่งเกี๊ยวทอดนะครับก็เป็นเมนูที่ใครๆก็ทำได้นะครับเกี๊ยวเจเราสามารถที่จะไปหาซื้อได้ที่ห้างแมคโครนะครับ หรือว่าโลตัสนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากนะครับอาจจะติดตามการฝึกทำอาหารนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในที่ช่อง YouTube นะครับของอาหารเจอร่อยรวยนะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ คลิปสั้นของเรียวนั้นก็ให้ได้แค่เก้าสิบ วินาที วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ